สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอทางช่อง KoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะพาท่านมา ชม น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะครับ ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยรวมๆจะเป็นน้ำพุร้อนจากธรรมชาตินะครับ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวน้อย แต่ก็มีทุกวันนะครับในสถานที่บริเวณใกล้เคียง ก็จะมานั่งจุ่มเท้า บำบัดเท้านะครับ บางท่านก็จะ อาบน้ำอุ่นๆร้อนๆนะครับ เราจะพาท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จำหน่าย ไอติม ให้คำแนะนำต่างๆ เดี๋ยวเข้ามาตรงด้านหน้าก็จะมี ซุ้มประตูมีป้ายให้ถ่ายภาพกันนะครับ เป็นที่ระลึกน้ำพุร้อนโป่งพระบาท เดินมาด้านข้าง น้ำพุร้อนก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งกระจายไหลออกไปด้านข้าง ตรงจุดนี้เป็นบ่ออาบน้ำนะฮะ ลงไปอาบน้ำทั้งตัว มีค่าบำรุง ครั้งละยี่สิบบาท ก็ ลงไปอาบน้ำทั้งตัว เป็นสระ อาบน้ำ เดี๋ยวเราพาชมไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วก็ กลับไปบ้าง น้ำก็ล้นลงมาตรงนี้นะครับ น้ำตรงนี้ก็ ร้อนนิดนึง แรกๆก็ร้อน แล้วก็มา ตรงจุดนี้เป็น นั่งจุ่มเท้า อ่านหนังสือนะครับ แล้วก็จะไหลลงมา มาจุดนี้ก็เป็น ไม่ร้อนมาก จุ่มเท้าแล้วก็สามารถเล่นน้ำได้สำหรับเด็กๆ เด็กๆชอบมากเลยครับ ช่วงหนาวนี่ จะอุ่นมาก ตรงนี้เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ ตรงจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็จำหน่ายไอติมด้วย
แต่มันได้สัก
เราจะพาเดิน ดูรอบๆก่อนนะครับ รอบๆก็จะเป็น สระน้ำขนาดใหญ่แล้วก็มี เก้าอี้นั่งม้านั่งม้าหินอ่อนนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตรงนี้เป็นสระน้ำ สระกว้างๆ มีการบำบัดน้ำนะครับ น้ำอาจจะขุ่น ที่สระน้ำก็จะมีศาลากลางน้ำนะครับ สามารถมานั่ง พักผ่อน ทานอาหารนั่งคุยกันชมวิวทิวทัศน์ไปนะครับ นักท่องเที่ยวนี่จะน้อยนะครับ ไม่ใช่ช่วงเทศกาล ตรงนี้ก็มีจุดนั่งรอจุ่มเท้ากัน มีเก้าอี้ม้าหินอ่อนให้นั่ง ตรงจุดบริเวณสุดท้ายนี่น้ำจะไม่ร้อนมาก เด็กๆจะเล่นกันตรงนี้ครับ น้ำอุ่นๆไม่ร้อนมาก ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่เด็กๆจะชอบมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มา เดิน ชมจุ่มเท้าอ่านหนังสือนั่งรอบุตรหลานนะครับ นี่ก็เริ่มมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยว วันนี้อากาศอาจจะร้อนนิดหนึ่ง จุ่มเท้าบำบัดนะครับ อ่านหนังสือไปด้วยจุ่มเท้าไปด้วย คุณตานุ่นอาบน้ำร้อนเลยนะครับ ตักร้อนๆอาบล้างหน้าเลย มาที่สระอาบน้ำเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาละ เรามาอีกทีนี่เริ่มมีมาจุ่มเท้าเริ่มมาเล่นกันละ มาแรกๆไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจุ่มเท้ากันนะครับ บำบัด พื้นที่กว้างอยู่นะครับ บริเวณนี้จะเป็น ห้องแช่ตัว ห้องอาบน้ำนะครับ เป็นส่วนตัว ตรงบริเวณนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย นักท่องเที่ยวที่จะมา อาบน้ำแช่ตัวในห้อง ส่วนตัวนี่ มีค่าใช้จ่ายครับ ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเราพามาดูตรงจุดนี้ก่อน แต่วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าช่วงเทศกาลนักท่องเที่ยว เยอะมากบริเวณนี้ เดี๋ยวเรามาดูการจุ่มเท้ากัน จุ่มเท้าก็มีที่นั่งนั่งขอบบ่อนะครับ นั่งขอบบ่อ จุ่มตามระดับความร้อน ถ้าชอบร้อนมากก็ บนๆ ถ้าชอบอุ่นๆ หน่อยๆ ก็ล่างๆลงมา เป็นเป็นระดับความร้อนนะครับ เด็กๆส่วนมากจะชอบความร้อนระดับอ่อนสุดท้ายๆบ่อนะครับ ก็นั่งจุ่มเท้ากันไปคุยกันไปนะครับ วันนี้แดดร้อนนักท่องเที่ยวน้อย เข้าชมฟรีเข้าใช้บริการฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากจะไปอาบน้ำที่ ในห้องส่วนตัวนู่นมีอาจจะมีค่าใช้จ่าย แต่บริเวณด้านนอก ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นั่งนานเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน จุ่มเท้าเอาจนตัวร้อนเลยก็ได้ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการก็จะนั่งกันประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ มากสุดก็ชั่วโมงครึ่ง นักท่องเที่ยวบางท่านก็มาชม แล้วก็พักผ่อนนิดหนึ่งแล้วก็กลับบ้านก็มีนะครับ บางท่านอาจจะไม่มีเวลา ถ้าท่านไหนมีเวลาก็ มานั่งนั่งจุ่มเท้าเป็นชั่วโมงก็มีนะครับ เด็กๆนี่ชอบที่สุดเลยนะครับ เป็นเป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดเชียงราย น้ำพุร้อนโป่งพระบาท ตำบลบ้านดู่ ใกล้ๆกับ สนามบินเชียงราย ใกล้วัดขัวแค่ ใกล้บิ๊กซีสนามบินนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนหรือว่าจุ่มเท้า หรือว่ามาชม สถานที่ได้ ช่วงฤดูหนาวนักท่องเที่ยวจะมีจำนวนมากนะครับ ช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวอาจจะมีเบาบาง แต่ก็มีเรื่อยๆทุกวันนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้นานแล้วก็ช่วงนี้ก็ถึงเวลากลับบ้าน กดติดตามช่องKoonTrip YouTube ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่ง
ช่วงขากลับบ้านเราก็จะมาทำบุญตรงนี้นะครับ ทำบุญช่วยเหลือคนพิการแล้วแต่ศรัทธา จะทำกี่บาทก็ได้ หรือบางท่านไม่มีกำลังทรัพย์ ไม่ทำก็ได้ นะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ แต่นี่เด็กๆอยากจะทำ
มีที่อยู่น้องนะครับเห็นเสื้อผ้าตุ๊กตา
ทำไม่มากนะครับ แต่ก็ เป็นหนึ่ง กำลัง ในการช่วยเหลือนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบเสร็จใบรับรองให้นะครับ มากน้อยก็ออกให้ น้ำพุร้อนโป่งพระบาท ตำบลบ้านดู่ อำเภอ เมือง จังหวัดเชียงรายก็มีแค่นี้นะครับ ทริปหน้าเราจะพาท่านไปชม ที่ใดบ้าง กดติดตาม กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ